สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ทำการบันทึกฐานข้อมูล แล้วก็บันทึกยอดยกมาเรียบร้อยแล้ว อันดับต่อไปเราจะทำการบันทึกรายการค้าหรือว่าการทำ entry transaction กันนะครับ ในที่นี้เราจะบันทึกตาม case study ที่เรากำลังศึกษากันอยู่นะครับ โดยวิดีโอนี้จะทำการบันทึกรายการค้าของวันที่ 2 มกราก่อนนะครับ รายละเอียดมีอยู่ว่าทำการขายเชื่อยางรถยนต์สำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ราคาหน่วยละ 1,400 บาท จำนวน 10 หน่วย ให้กับบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด โดยทำการออกใบส่งของ ทับใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 นะครับ เมื่อเราอ่านรายละเอียดการค้าจบนะครับ เราก็จะมาทำการวิเคราะห์กันว่าเป็นรายการขายสดหรือว่ารายการขายเชื่อนะครับ ในที่นี้แจ้งไว้ชัดเจนนะครับ ว่าเป็นรายการขายเชื่อ แต่ว่าในกรณีที่ไม่ได้แจ้งไว้ชัดเจนแบบนี้ว่าเป็นขายเชื่อหรือว่าขายสด อย่างนี้นะครับเราจะทราบได้ยังไงว่าเป็นรายการขายสดหรือว่ารายการขายเชื่อ ตรงนี้นะครับให้เราข้ามมาดูที่เอกสารที่เราออกนะครับ ตรงนี้ ในที่นี้จะมีใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้ ส่วนตัวที่เราจะทำให้เราทราบว่าเป็นการรายการขายสด หรือว่ารายการขายเชื่อนั้น ก็คือใบแจ้งหนี้นะครับ ถ้าเราอ่านเจอว่ามีใบแจ้งหนี้เมื่อไหร่ ก็ให้เราเข้าใจว่าเป็นรายการขายเชื่อทันทีนะครับ ส่วนตอนนี้เรากลับมาที่โปรแกรมกันก่อนนะครับ เราจะทำการบันทึกรายการค้าในวันที่ 2 โดยการคลิกไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Workflow ครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ เราจะทำการบันทึก Invoice สินค้าเลย โดยไม่มีการทำใบเสนอราคา หรือว่าใบสั่งขายนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเราเริ่มต้นใช้ระบบเมื่อวันที่ 01/01 แต่ว่ารายการค้าที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือวันถัดมา ซึ่งเป็นวันที่ 02/01 นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือไม่ได้มีรายการแจ้งว่ามีใบเสนอราคา หรือว่าใบสั่งขายค้างมาอยู่ในระบบก่อนหน้านี้นะครับ ดังนั้นเราจึงจะข้ามไปบันทึกใบ invoice สินค้าได้เลยนะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ1ที จากนั้นเลือกรายการที่ตรงกับรายการค้าของเรานะครับ ในเมื่อกี้เราทำการวิเคราะห์แล้วนะครับ ในวันเป็นรายการของวันที่ 2 ว่าเป็นรายการขายเชื่อ แล้วก็คลิกเข้าไปตรงขายเชื่อนะครับ โปรแกรมจะแจ้งมีหน้าต่างแจ้งขึ้นมา โดยเขาจะแจ้งสาขานะครับ ที่เรากำลังทำงานอยู่ ในที่นี้ก็เป็นสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ รหัสสาขาก็คือ 05 ตัวนะครับ 00000 นะครับ ส่วนเล่มเอกสารนะครับ ก็เป็นเล่มที่ 1 นะครับ 0001 เป็นการขายเชื่อสินค้านั่นเองนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องมีการแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติมอะไรนะครับ ให้เรากดโอเคเข้าไปได้เลย จากนั้นโปรแกรมจะนำเรามายังหน้านี้นะครับ เราจะพบว่ามีรายการหนึ่งที่ปรากฏอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือถ้าจำได้นะครับ ย้อนกลับไป เราจะทราบว่าเป็นรายการที่เราบันทึกตอนบันทึกยอดยกมานั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเหมือนกันนะครับ ให้เราข้ามไป คลิกปุ่ม F3 หรือว่ากดปุ่มเพิ่มทางด้านบนได้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะโชว์หน้าที่เราจะต้องทำการบันทึกรายการค้าที่เกิดขึ้นในวันที่ 2 มานะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะมาเริ่มทำการบันทึกกันเลยนะครับ โดยเริ่มที่เลขที่กับเลขที่อ้างอิงนะครับ 2 ช่องนี้ เราจะปล่อยให้โปรแกรม รันอัตโนมัติให้นะครับ เนื่องจากว่า เรากำลังจะบันทึกเนี่ย สิ่งที่เรากำลังจะบันทึกเป็นการทำเอกสารภายในบริษัทนะครับ ไม่ได้รับจากเอกสารภายนอกแล้วมาคีย์ตามนะครับ ดังนั้นเราก็จะอย่างที่บอกนะครับ ให้โปรแกรมรันให้เลย เราจะข้ามมาบันทึกวันที่เอกสารเลยนะครับ วันที่เอกสารหรือวันที่ที่เกิดรายการค้าก็คือวันที่ 2 เดือน 1 นะครับ วันที่ 2 นะครับ เดือน 1/54 ครับ จากนั้นโปรแกรมจะมี message เด้งขึ้นมา แจ้งว่าวันที่ครบกำหนดถ้าคำนวณตาม credit term แล้วจะเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งก็คือวันหยุดนะครับ จึงจะปรับให้เป็นวันจันทร์ที่ 03/01/54 ตรงนี้ให้เรากดโอเคนะครับ จากนั้นก็จะมีแจ้งขึ้นมาอีกว่าเดือนทับปีที่ยื่นภาษีจะระบุให้เป็น ถ้าเรากดโอเคเขาจะระบุให้เป็นเดือน1/2011 นะครับ แต่ถ้าเรากด cancel เขาจะระบุให้เป็นเดือน9/2015 ในที่นี้ให้เรากดโอเคนะครับ ข้อมูลต่อไปที่เราจะต้องทำการบันทึกนะครับ ก็คือข้อมูลชื่อลูกค้านะครับ ชื่อลูกค้าแล้วก็รหัสนะครับ ตรงนี้ถ้าเราจำรหัสไม่ได้ บริษัท The Mall Group จำกัดนะครับ ก็ให้เรากดจุดแล้วก็กด Enter นะครับ เพื่อเข้าไปเลือกรายการ ตรงนี้ของเราขายยางรถยนต์ให้กับ The Mall Group นะครับ ก็เลือก The Mall นะครับ จากนั้นกดเลือกครับ โปรแกรมจะทำการแจ้งยอดหนี้ขณะนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เท่ากับ0ครับ ก็กดโอเคเลยครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะแจ้งขึ้นมาอีกว่าวันที่ครบกำหนด ถ้าคำนวณตาม credit term แล้วจะเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันหยุดเหมือนเดิมนะครับ จึงจะปรับให้เป็นวันจันทร์ที่ 03/01/54 ตรงนี้เรากดโอเคเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่าเราจะใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษีตามนี้นะครับ แล้วก็จะกดโอเคเลยนะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะทำการดึงชื่อย่อลูกค้าขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ จากการเลือกของเราเมื่อกี้ ข้อมูลต่อไปที่เราจะต้องกรอกนะครับ ก็ การค้นเอกสาร SO หรือว่า Sale Order นะครับ เอกสาร Sale Order ในที่นี้เราไม่มีการทำ Sale Order นะครับ ดังนั้นก็ให้ค้างค่า N ไว้เหมือนเดิมครับ ถัดมานะครับ ชนิด VAT ชนิด VAT เราใช้ ตอนนี้เราใช้ 7% นะครับ ไม่ต้องมีการแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ ส่วน VAT นะครับก็ เป็น VAT แยกนอกนะครับ ก็ค้างค่า Y ไว้เหมือนเดิมนะครับ เราข้ามมาที่รายการสินค้าด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นช่องลำดับนะครับ คอลัมน์ถัดมาจะเป็น PF นะครับ PF คืออะไร PF ก็คือสินค้าย่อยนะครับ ที่เราจะทำการขายแล้วก็จะ แสดงในรายการ Stock Movement นะครับ ส่วน F ก็คือเป็นชุดสินค้านะครับ ซึ่งจะทำการดึงชุดสินค้ามาเพียงครั้งเดียว แล้วก็ภายในชุดสินค้าเนี่ยจะประกอบด้วยสินค้าย่อย ในที่นี้เราใส่ค่า P นะครับ เนื่องจากว่าสินค้าที่เราจะกำลังจะขายเป็นสินค้าประเภทสินค้าย่อยนะครับ ในคอลัมน์ถัดมาครับ คอลัมน์ถัดมาตัว T นะครับ หรือว่า Type หรือว่าชนิดสินค้านะครับ ในที่นี้เราชนิดสินค้าของเรานะครับ เป็นสินค้าประเภทสำเร็จรูปนะครับ ถ้าจำรหัสไม่ได้ก็ให้กดจุดนะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะเด้ง list รายการขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกสินค้าสำเร็จรูปนะครับ ตรงนี้ ช่องถัดมาก็คือรหัสสินค้านะครับ ถ้าเราจำรหัสไม่ได้ สิ่งที่เรากำลังจะขายให้บริษัท The Mall Group จำกัด ถ้าจำรหัสไม่ได้ให้กดจุดแล้วก็ enter นะครับ ตาม case study นะครับ สิ่งที่เรากำลังจะขายให้บริษัท The Mall Group ก็คือE-01 นะครับ ยางรถยนต์ ยางสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับ ในที่นี้เราก็เลือกเลยนะครับ กดเลือกครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะทำดึงชื่อสินค้าขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ พร้อมกับราคาขายต่อหน่วย ซึ่งก็คือ100 บาท 1,400 บาทนะครับ จากนั้นก็เราจะข้ามมาใส่จำนวนที่เราจะทำการขายให้บริษัท The Mall Group นะครับก็ในที่นี้ก็คือ 10 หน่วยนะครับ แล้วก็ใส่ 10 แล้วก็จากนั้นกด Enter แล้วก็โปรแกรมจะแจ้ง จำนวน หน่วยที่เราจะขายนะครับ ในที่นี้เราขาย 10 หน่วย แล้วก็ส่วนข้างหลังจะเป็นเงื่อนไขนะครับ ในที่นี้เราไม่ต้องไปแก้ไข หรือว่าทำการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ เพราะเนื่องจากว่า สินค้าที่เรากำลังจะขายเนี่ยเราขายในหน่วยที่เล็กที่สุดแล้วนะครับ จึงไม่ต้องไปตั้งเงื่อนไขว่า 1 หน่วยจะเท่ากับเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ เรากดโอเคเลยนะครับ พอเรากดโอเคปุ๊บนะครับ โปรแกรมก็ทำการรวมมูลค่าให้ทั้งหมดนะครับ 10 หน่วยหน่วยละ 1,400 รวมมูลค่าก็คือ 14,000 นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็ถือว่าเราได้บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนที่เราจะต้องบันทึกนะครับ มาดูรายละเอียดด้านล่างกันนะครับ อันนี้จะเป็นสรุปนะครับก็คือ มูลค่าสินค้า 14,000 มูลค่าก่อน VAT ก็คือมูลค่าเท่ากับมูลค่าสินค้านะครับ 14,000 ส่วนมูลค่า VAT ตรงนี้ก็จะคิดจาก 14,000 นะครับ 7% นะครับ เป็น VAT ชนิด 7% ก็คำนวณออกมาแล้วได้ 980 นะครับ รวมมูลค่ายอดสุทธินะครับ 14,980 นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดบันทึกได้เลยครับ หรือว่ากด F10 นะครับ โปรแกรมนะครับ ทันทีที่เรากด F10 โปรแกรมก็จะทำการเชื่อมโยงไปยังระบบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ส่วนหน้าต่างนี้นะครับ เป็นการลงบัญชีอัตโนมัติที่โปรแกรมจะทำให้นะครับ จะแจ้งว่าลงบัญชีที่ Voucher เลขที่ SD 54010001 นะครับ ลงวันที่2/01/54 นะครับ ส่วนในช่องสีเทาตรงนี้นะครับ จะเป็น รายละเอียดที่จะไปแสดงในหัวใบ invoice นะครับ ที่เรากำลังจะบันทึกอยู่นี้นะครับ SI 0001 นะครับทับ00002 ตั้งลูกหนี้ The Mall Group นะครับ ตรงนี้อย่างที่บอกนะครับ ก็คือจะไปแสดงในรายละเอียดหัว voucher นะครับ ส่วนทางด้านล่างนะครับ จะเป็น รายการที่โปรแกรม ลงบัญชีให้เรานะครับ อันดับ ตัวแรกนะครับก็คือโปรแกรมจะทำการ เดบิตลูกหนี้การค้านะครับ หรือรหัสบัญชี 101303 นะครับ เป็นจำนวน 14,980 นะครับ อันดับถัดมาครับ โปรแกรมจะทำการเครดิตนะครับ บัญชีขายเชื่อ หรือตรงกับรหัส 41102 นะครับจำนวน 14,000 นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ โปรแกรมจะทำการเครดิตภาษีขายนะครับ หรือตรงกับรหัสบัญชี 201104 นะครับจำนวน 980 ตรงนี้เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับ ไม่ต้องไปพิมพ์หรือว่าแก้ไขอะไรเพิ่มเติมใดๆเลย ให้เรากดบันทึก F10 ได้เลยครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะถามว่าเราต้องการพิมพ์ไหม ในการทำงานจริงนะครับ เราจะพิมพ์นะครับ เพราะว่าเราต้องแนบใบ invoice ตัวนี้แนบไป เราต้องส่งไปพร้อมกับสินค้านะครับ ดังนั้นเราจึงกด yes ครับ โปรแกรมจะทำการให้เราเลือกแบบฟอร์มนะครับ ในที่นี้เราเลือกอันแรกนะครับ ต้นฉบับนะครับ กดโอเคเลยครับ นะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะทำการประมวลผลนะครับ ประมวลผลให้เราเลือก แบบชนิดที่เราจะปริ้น ออกมานะครับ ในที่นี้เราจะเลือกชนิดแสดงออกทางจอภาพนะครับ โปรแกรมทำการเลือกให้แล้วนะครับ แล้วก็กดปริ้นได้เลย อันนี้จะเป็นใบ invoice สินค้าที่เราได้นะครับ อันนี้กดเพื่อดูให้เต็มจอนะครับ เนี่ยนะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ใบ invoice สินค้าจะมีรายละเอียดต่างๆ ที่เราทำการบันทึกไปเมื่อกี้นะครับ ชื่อลูกค้านะครับ ประเภทสินค้าที่เราขายจำนวนนะครับ ก็ถ้าเราดูเรียบร้อยแล้วถ้าไม่ต้องการดูต่อก็กด escape ได้เลยนะครับ กด escape ออก โปรแกรมจะกลับมาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าที่เราสามารถบันทึกใบ invoice สินค้าต่อไปได้เลย แต่ว่าในที่นี้เราไม่บันทึกต่อแล้วนะครับ กด escape นะครับ กด yes ครับ โปรแกรมจะกลับมาที่หน้านี้นะครับเราจะพบว่านะครับ ตอนแรกที่เราเข้ามาถ้าจำได้นะครับ จะพบว่ามี 1 รายการ แต่ว่าณตอนนี้เมื่อกี้เราได้คีย์ invoice สินค้าไปแล้วนะครับ ก็เราได้คีย์ใบ invoice ไปแล้วนะครับ ก็จะพบว่ามีรายการที่เพิ่มมาอีก 1 รายการนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่รวมเป็น 2 รายการนะครับ ก็ถือว่าถูกต้องนะครับ ก็กด escape ออกได้เลยครับ กด cancel ครับ ในส่วนของรายการที่เกิดขึ้นในวันที่ 2 นะครับ ก็มีอยู่เพียงเท่านี้ครับ